นี่เนาะพี่น้องเนาะสิเน้นให้เบิ่ง เอ๊ะจอนแหลมหรือไม่แหลมนะ
แหลม
แหลมเนาะ สิเน้นเบิ่งเด้อพี่น้องจอนแหลมเฮ็ดแบบนี้ค่ะ นี่การเก็บรายละเอียดของผมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่คือจอนแหลมพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ ไปเบิ่งข้าง นี่พี่น้องข้างนี่มันสิสิให้เบิ่งค่ะ ตรงที่ว่ามันเข้มๆนี่ค่ะ เห็นบ่เพราะว่าผมบ่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นเฮาเอาหวีใส่พี่น้องนี่ อย่าให้ตกหวีเด้อค่ะนี่ยกหวีน้อยนึง ค่ะแนบแนบแต่ว่าหั้งแนบลงแล้วก็จับยกขึ้นค่ะพี่น้อง นี่เนาะนี่ค่ะ เห็นบ่เริ่มเบาบาง แต่ว่าตัวนี้ยังหนา ยังหนาเฮาสิเฮาสิใส่ให้เบิ่งใหม่เด้อบัด นี่ค่ะพี่น้องคือใส่หวีเนาะนี่ค่ะ ว่างแล้วก็ยกลงยกขึ้นจักหน่อยพี่น้อง นี่ว่างแนบแนบแล้วก็ยกขึ้นจักหน่อย ค่ะ แต่ว่าขั้นขั้นหวีหนาบ่ต้องยกเนาะพี่น้องเนาะขั้นขอบหวีหนามันสิมีขอบหวีบางแล้วก็สอบหวีขอบหวีหนา นี่ค่ะ นี่เฮาสิมาเก็บช่วงจังซี่พี่น้อง เห็นบ่คะนี่มันก็สิเริ่มกลืนไปแล้วเนาะค่ะนี่คือเริ่มกลืน นี่เฮาสิเฮ็ดจอนแหลมพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องเด่นๆชัดๆเลยค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ สิกันให้เบิ่งเด้อค่ะนี่ กันตรงเลยพี่น้องเห็นบ่กันตรงให้สุดเลย ค่ะ พอกันตรงให้สุดบัดเฮาสิไปหักมุมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เฮาบ่ต้องให้มันมันเหลี่ยม เฮาสิให้มันกลมพอกลมแล้วมันสิงามพี่น้อง หักเหลี่ยมน้อยนึง นี่ค่ะหักเหลี่ยมน้อยนึง ฝั่งนี้คือกันพี่น้องเห็นบ่ ตรงมานี่เห็นบ่ เฮามาหักมุมนี่ นี่ค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้องบานนี่ค่ะ นี่คือช่วงนี้ บานเฮาเบิ่งแล้วบานพี่น้องเห็นบ่ช่วงนี้มันสีดำในเมื่อช่วงนี้ดำบานนู้นสิเก็บรายละเอียดให้เบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะช่วงนี้เนาะนี่มันสีดำ ในเมื่อดำแล้วเฮาสิเก็บรายละเอียดค่ะ นี่มันสิมีช่วงนี้ช่วงนึงดำ เฮาวางหวีแบบนี้พี่น้องวางตรงเลยเด้อเก้าสิบองศาเลยค่ะ ตรงแนบเลยค่ะ นะเห็นบ่คะน่ะมันก็สิเบาบางมันก็สิย่างช่วงช่วงนี้บาน ช่วงนี้เพราะว่าศีรษะบุ๋มศีรษะบุ๋ม นี่พี่น้อง เฮาเอาจุดจุดเน้นๆมันเลยค่ะเห็นบ่ บานมามาจุดนี้เด้อบานพี่น้องจุดนี้เฮาแนบเลยค่ะแต่ว่าเฮากินมุมใดมุมนึงได้กินมุมนี้หรือสิกินมุมนี้ก็ได้ คันกินมุมนี้เอาตรงนี้ใส่สันมันค่ะสันหวี นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะมันก็สิกลืนเนาะนี่มันกลืนบานย่างมุมใดบานโนเซเบิ่งมุมนี่เห็นบ่พี่น้อง มุมนี่พอตรงนี้ศีรษะคัดเพิ่นเพิ่นอันนี้ขึ้นมาเนาะนุ่นๆขึ้นมา มองนี้มันบุ๋มเข้าไปบุ๋มเข้าไปเฮาเฮ็ดจังซี่พี่น้อง กินมุมนี้เด้อค่ะอย่าให้ตกหวี นี่ค่ะ แต่ว่าอย่าให้ตกหวีพี่น้องคันบ่มีคำว่าตกหวีบ่มีแหว่งพี่น้อง นี่อีกมุมหนึ่งค่ะ ให้อยู่ในหวีเด้อค่ะ นี่นี่คือให้อยู่ในหวีค่ะเห็นไหมคะนี่มันก็สิเนียนมาแบบนี้เนาะ ค่ะ นี่เนาะพี่น้องนี่ทรงนี่สิมาทำนองนี่ค่ะ
มันจะนั่งที่ไหนก็ได้
ร่องหวีเบอร์สองตีนเบอร์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ ค่ะเห็นไหมคะ
มันยาว
นี่สิมาสิเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งฟังนี่เด้อบ้านพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องมองนี่มันสิโดเป็นหนาๆเห็นไหมคะนี่มันสิเป็นโดหนาๆหนาๆเฮาก็สิเอาเอาแบตเตอรี่นี่เข้าใส่ไม้ค่ะนี่ ให้มันอยู่ในหวีเด้อพี่น้องเด้อค่ะ นี่ให้มันอยู่ในหวีแบบนี้นะคะ นี่เนาะพี่น้องเนาะสิมาทำนองนี่นะคะช่วงนี้ค่ะ ถ้าถืออกถือใจก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่ถูกอกถูกใจก็ขออภัยนะคะ นี่ค่ะช่วงนี้สิมาทำนองนี้ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะที่มาให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ